สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะหนึ่งสาวอังคารค่ะได้พาพี่มาน้องมา นี่ค่ะ มาชมสวนค่ะ สวนว่าเป็นสวนของสาวอังคารนะคะ เป็นสวนพืชผสมผสานของ คนในหมู่บ้านค่ะค่ะไปเบิ่งค่ะ พ่อน้ำบาดาลค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเป็นแบบบ่อบาดาลค่ะเพิ่นจะสิเอาแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งไว้ทั้งพูนค่ะ ตั้งไว้ทั้งพูนค่ะ ตั้งไว้ทั้งพูนแล้วค่ะมันก็ต่อสายไฟลงมานี่ก็ เพิ่นก็สิ ได้น้ำดันน้ำขึ้นไปเทิงถังนี่ค่ะ ค่ะ จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ เออ ดีเนาะค่ะ เจ้าของเพิ่นกำลังเกลือหมูอยู่ค่ะ เป็ดค่ะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยค่ะ มีไก่งวงค่ะนี่ ค่ะเป็ดค่ะ เป็ดเป็ดก็จะเป็นเป็ดเทศเป็ด ไก่ค่ะก็สิหลายค่ะก็สิปล่อยเลี้ยงปล่อยเลยค่ะ พวกไก่นี่ค่ะ ไก่เป็ดนี่เพิ่นจะเลี้ยงปล่อยเลยค่ะ ค่ะ เพิ่นจะเลี้ยงหมูไว้โซนทางนั้นค่ะ สาวพันธุ์พยายามไปเบิ่งค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งหมูก่อนสิไปเบิ่งหมูก็เบิ่ง สระค่ะสระเพิ่นเฮ็ดดีเด้อค่ะ นี่ก็สิเป็นแผงโซลาร์เซลล์เลยค่ะ ที่สาวอังคารเว้าเมื่อกี้ค่ะนี่ค่ะแผงโซลาร์เซลล์สิอยู่นี่ค่ะมันก็สิเดินสายไฟออกไปพุ่นนะคะ ออกไป ไปทางพุ่นละค่ะ ไปหาเอ่อ น้ำบาดาลพุ่นละค่ะโซนทางพุ่นค่ะ เพิ่นก็สิเลี้ยงหมูไว้โซนนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็สิเป็นสระปลาค่ะสระสระเลี้ยงปลาเพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นกระชังค่ะ นี่ค่ะแต่เพิ่นเฮ็ดดีแฮงค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ เป็นสระ สระขนาดใหญ่อยู่ค่ะใหญ่เติบอยู่ค่ะ ก็จะเลี้ยงปลานี่ค่ะหมูเพิ่นก็เฮ็ดดีดีค่ะเพิ่นจะเอา ด่างเขียวนี่ค่ะนี่ค่ะด่างเขียวนี่ล้อมรอบคอกหมูเลยค่ะ จะบ่ให้มีเอ่อพวกยุงพวกแมงเข้าไปได้เลยค่ะ ตอนนี้หมูกำลังกินเหงื่ออยู่ค่ะ ค่ะหมูเพิ่นค่ะ ตัวนั้นจะเป็นหมูแม่ลูกอ่อนค่ะอยู่มุมนู้นค่ะ นะคะ นั่นเพิ่นค่ะ มันสิแยกออกไปค่ะ จะเลี้ยงเป็นเอ่อหมูขายลูกค่ะ ขายตัวน้อยค่ะ ตัวนี้ก็กำลังท้องอยู่ค่ะ ส่วนหมูที่คลอดแล้วมันก็จะแยกออกไปค่ะ เลี้ยงได้ดีเนาะค่ะ ส่วนขี้หมูนี่เพิ่นก็สิกวาดกวาดค่ะ กวาดกวาดเก็บเก็บไว้ค่ะ เอาไปตากแห้งอยู่บ่อบ่อทั้งพุ่นค่ะ บ่อทั้งพุ่นค่ะบ่อผักทั้งพุ่นค่ะ บ่อผักทั้งพุ่น เฮ็ดดีเนาะค่ะ เฮ็ดดีอยู่ค่ะ ค่ะ เพิ่นมี เพิ่นกำลังอัน เพาะเป็ดน้อยค่ะเลี้ยงเป็ดน้อยไว้ค่ะนี่ค่ะ ค่ะมองดูค่ะทั้งเป็ดทั้งไก่ค่ะเป็ดน้อยค่ะอนุบาลเป็ดอยู่ค่ะนี่ กำลังน่ารักเลยค่ะ ค่ะเบิ่งค่ะ เฮ็ดดีเนาะค่ะมันเฮ็ดดีอยู่ค่ะ ก็สิเฮ็ดนี่ค่ะเฮ็ดให้เฮ็ดเอ่อ เฮ็ดเฮ็ดเอ่อเรียกว่าหยังก็ค่ะกรงกรงเป็ดนี่เนาะค่ะ เล้าเป็ดนี่ให้สูงค่ะ จะเอาเป็ดน้อยไว้ข้างบนค่ะค่ะ ก็ดีเลยค่ะเนาะคนเฮ็ดนะคะ อนุบาลเป็ดน้อยไว้ค่ะ มันก็สิแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะจะเป็นกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมค่ะเป็นยังไงเลยค่ะกล้วยนาแล้งค่ะนี่เบิ่งค่ะ ถือว่าลูกงามลูกใหญ่เนาะค่ะ นี่ค่ะสระเพิ่นก็สิมี ทางนี้ก็หน่วยหนึ่งค่ะ มันจะมีสระอยู่นำกันอยู่สามบ่อค่ะ สามบ่อสี่บ่อค่ะนี่หน่วยที่สองที่สามที่สี่ไปทางพุ่นค่ะ นี่ค่ะมันก็เฮ็ดดีนะคะนี่รอบๆสระมันก็จะปลูกต้นพร้าวค่ะ นี่ค่ะจะปลูกต้นพร้าว นี่ค่ะ ต้นพร้าวค่ะ พุ่นค่ะเจ้าของสระเพิ่นของน้าเพิ่นเพิ่นอยู่พุ่นค่ะ เพิ่นหดต้นไม้อยู่ค่ะเพิ่นหดต้นมะพร้าวอยู่ค่ะ เฮ็ดดีค่ะเฮ็ดดีค่ะ รอบเถียงเพิ่นเถียงนาเพิ่นค่ะ รอบกระท่อมเพิ่นค่ะก็สิปลูกทั่วต้นเอ่อต้นมะม่วง หลายๆสายพันธุ์ค่ะ มันก็จะเป็นสวนยางค่ะ ดีค่ะค่ะคือเป็นคือบ้านเลยเนาะค่ะอยู่ได้แบบคือบ้านเลยสบายเลยค่ะ บรรยากาศดีอยู่ค่ะ จัดสรรบันปันส่วนได้ถูกต้องค่ะได้ดีมากเลยค่ะ เบิ่งหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้หน้าแล้งเพิ่นค่ะ เด้อค่ะมันก็หน่อใหญ่ๆเนาะค่ะ ก็หน่อใหญ่ๆค่ะเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเบิ่งเด้อค่ะคุณค่ะกำลังแตกดินขึ้นมาก็มีค่ะเบิ่งเด้อค่ะคุณค่ะกำลังโผล่ดินขึ้นมาค่ะเบิ่งเด้อค่ะ หน่อไม้ค่ะ ว้าค่ะสะออนเนาะค่ะหน่อไม้เพิ่นค่ะเบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดสวนผสมผสานได้ดีมากเลยค่ะเบิ่งเด้อค่ะ หน่อไม้เพิ่นค่ะ